Welcome to เขาใหญ่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรม Belmont Village ค่ะ ก็เป็นโรงแรมของน้องฮัทนะคะ น้องฮัท The Star ของเรา แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสไตล์แบบอเมริกันนะคะ American country ค่ะ ก็ค่อนข้างจะดูแบบว่าวินเทจวินเทจนิดนึง ลานจอดรถก็มีกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ มาจอดได้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนี่ค่ะโซน welcome เราก็ต้องไปรับกุญแจก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปชมว่าข้างในมีอะไรให้ได้ดูแล้วก็ visit บ้างค่ะ นี่นะคะ บริเวณล็อบบี้หรือว่า จุดที่เราจะมารับกุญแจว้ายเข้ามานึกว่าอยู่เมืองนอก นี่ค่ะ มีกาแฟ เป็นสไตล์แบบว่าผู้ดีนะคะร้านน่ารักน่ารักเป็นมุมน่ารักโทนสีแบบว่าเก๋ๆวินเทจหน่อยๆ นี่ค่ะ จากปลายฟ้าสู่ที่นี่นะคะ ก็จะมีนี่เขาเรียกว่าเหมือนพวกคาวบอยเนาะมายื่นต้อนรับ อันนี้บรรยากาศทิ้งทวนนะคะ เราถ่ายในช่วงก่อนแบบว่าหลังปีใหม่นิดนึง ก็ยังคงมีเค้าโครงของปาร์ตี้ทิ้งไว้นะคะ เพราะมีบริเวณจัดงานใหญ่ๆตรงนั้นอีก นี่ค่ะ เดินเข้ามาชมนกชมหมาต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้คือใหญ่โตโอฬารมากเลยค่ะ มีจิ้งจกตัวหนึ่ง <laughs> นี่นะคะ ว้าวอากาศสดชื่นนะคะ ลานนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรมเนาะ เป็นลานแล้วมีเหมือนเวทีด้วยอ่ะ เนี่ย มีเวทีด้วย มาจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้นะคะ แล้วก็เป็นบ้านเป็นหลังๆ ไปสุดทิวแถวนู้น แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถกอล์ฟเข้าไปนะคะ บ้านเราอยู่ด้านในค่ะ คนสวยในสุดค่ะ บรรยากาศลานโล่งนะคะ สามารถจัดกิจกรรมได้ แล้วก็มีสระน้ำเล็กๆ อุ้ย กับนี้ค่ะ ต้นดอกหญ้าถ่ายรูปก็งดงามนะคะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ จะเป็นบ้านแบบสไตล์แบบเขาเรียกเหมือนบ้านแฝด เหมือน American country นะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็มีตู้โทรศัพท์ด้วย ไป โทรหาคนทางบ้านก่อน และนี่นะคะ จากด้านหลังสุดนะคะ ไปถึงหน้าสุดนู่น ถ้าเกิดใครจะเดินทางเข้ามาก็มีรถกอล์ฟมาส่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะซูมไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมองไม่เห็นจนสุดสายตาจนถึงลานจอดรถ จนถึงกล้องแตกเลยค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ และโซนนี้นะคะเป็นโซนที่เรามาอยู่นะคะ นี่เลยค่ะพี่โก้อยู่หลังด้านล่างนะคะ นี่นกร้อง ต้นไม้ ธรรมชาตินะคะ เขาใหญ่ ไปค่ะ 912 งวดนี้ค่ะ ไปดูห้องกันนะจ๊ะ นี่เขาบอกเป็นสไตล์ วินเทจจริงๆด้วยอ่ะ เป็นวินเทจ ดูสิแบบว่าดูเหมือนกับ มา เมืองแบบคาวบอยแล้วก็เป็นแบบ American country นี่นะคะมีเตียง นี่เตียงใหญ่มีโซฟา นี่ลักษณะ นี่เป็นกระจกในห้องน้ำใหญ่เหมือนกันนะ นี่ โอ้ โอ้มีห้องนี้ซ่อนอีกโอ้ อาบได้5 คน